ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ใหม่ SUV อันโดดเด่นนี้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับครอบครัวนักผจญภัย และผู้ชื่นชอบการเดินทางแบบออฟโรดมานานหลายปีและ Toyota ได้ยกระดับไปอีกระดับด้วยรุ่นล่าสุดนี้ ตั้งแต่การออกแบบใหม่ ที่โดดเด่น ไปจนถึงเทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะที่น่าประทับใจ Fortuner ปี 2026 พร้อมแล้วที่จะพิชิตต่อทุกภูมิประเทศยังคงเป็นราชาแห่ง SUV ขนาดกลางหรือไม่ มาหาคำตอบกันเถอะ ก่อนอื่นมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner ปี 2026 มีการออกแบบที่สดใหม่ นานและทันสมัยที่ทั้งทนทานและประณีต Toyota ยังคงรักษารูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์เอาไว้แต่ได้เพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น กระจังหน้าที่ดูดุดันยิ่งขึ้น และไฟเลดที่โฉบเฉี่ยว ลองดูกระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่น และไฟหน้าเลดอันน่าทึ่งเหล่านี้ พวกเขาทำให้ Fortuner มีความพรีเมียม และการควบคุมที่มากกว่า 3,100 กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับการลากเรือคาราวานหรือเครื่องจักรกลหนัก ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ Toyota มาโดยตลอดและ Fortuner ปี 2026 ก็ไม่มีข้อยกเว้นมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐานซึ่งรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ระบบเตือนการออกนอกเลนการเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบกล้อง 360 องศาระบบอินโฟเทนเมนต์มีความโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อไร้สาย และระบบนำทางเสริม นอกจากนี้ยังมีระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำยิ่งขึ้น และสำหรับผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีทุกคนยังมีแท่นชาร์จไร้สาย และพอร์ต USB หลายพอร์ต เพื่อให้อุปกรณ์ของคุณทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner ปี 2026 ถือเป็นการอัปเกรดรถที่สำคัญกว่ารุ่นก่อนมีสไตล์ยิ่งขึ้น สะดวกสบายยิ่งขึ้น และอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติ ที่ทำให้ขับขี่ได้อย่างเพลิดเพลินไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชื่นชอบการเดินทางแบบออฟโรดนักผจญภัย แบบบอกครอบครัว หรือเพียงบางคน Apple CarPlay และ Android Auto มานอตอบสนองใช้งานง่าย และอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติต่างๆ อีกประการหนึ่งที่ดีคือระบบควบคุมสภาพอากาศที่ได้รับการปรับปรุงมันทรงพลัง และมีประสิทธิภาพมากกว่าทำให้วันในฤดูร้อน หรือเช้าที่หนาวเย็นในฤดูหนาวรู้สึกสบายขึ้นมาก เบาะหลังมีขนาดกว้างขวางอย่างน่าประหลาดใจ โดยมีพื้นที่วางขาแอร์ และส่วนหัวที่กว้างขวางเบาะนั่งยังรองรับได้มากขึ้น ทำให้ทุกคนขับขี่ทางไกลได้สบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกที่นั่งแถวที่ 3สำหรับครอบครัวหรือกลุ่มใหญ่อีกด้วย ภายใต้ฝากระโปรงหน้า Toyota Fortuner ปี 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายรุ่นพื้นฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 2.8 ลิตร ให้กำลัง 201 แรงม้า และแรงบิด 369 ปอนด์ฟุต นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรสำหรับผู้ที่ชอบ บนท้องถนน Fortuner ให้ความรู้สึกทรงพลัง และตอบสนองได้ดีระบบกันสะเทือนได้รับการปรับ บแต่งเพื่อความสมดุลระหว่างความสะดวกสบาย และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดทำให้การขับขี่เป็นเรื่องสนุกไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือออกนอกป่าความสามารถในการลากจูงได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยตอนนี้ Fortuner สามารถลากจูงได้สูงสุด